สวัสดีค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้จะเป็นตำลาวเด้อค่ะเด้อตำลาว วันที่ สิบห้า ธันวาคม หกแปด วันจันทร์นะคะ แม่ไฟฝันเห็นพี่สาวที่ตายแล้วมาบอกเลขพี่น้องเฮาก็รับชมรับฟังเลยค่ะเพิ่นฝันจังใดพี่สาวเพิ่นให้เลขตัวใด ไปรับชมเลยค่ะแม่ไพกับ
สูงเห็นบ่
พอสมานกำลังจะเอากันนอนไหมจ๊ะเอ้ยเพิ่นได้เตียงงามเด้แม่ เอฟ ซี เลยเพิ่น
นี่นี่หมอนเก่านี่ต้องเอาไว้นี้
อืมเพิ่นพอดีอสมเพิ่นเอาอัน เอาหมอนมันจะเอาหมอนมาให้สองอันแล้วก็เกะ
สงสาร
อืม
แต่ว่าเอาหมอนมาให้สองลูก
จ้ะ กินข้าวเลยติพ่อคือสินอนแล้ว
ก็สินอนกินจังน้อยกลางมุ้ง
กิน ปั่นเขาห้อยเสีย
อ๋อ
กินข้าวแลงเสีย
เออบ่ค่อยกินข้าว
แม่น
อืมเออแม่ว่าเรานอนเอานอนจากไหนจ้ะเนี่ย
มันสิย้ำมาพี่ย้ำมาพี่ส่วนเล็ก
อืม
เฮ้ยเฮ้ยจะกินน้ำไป
กระติกน้ำอยู่ข้างล่างพ่อกระติกน้ำอยู่ข้างล่างไหมจ๊ะ
เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้อ่ะ
กินเหนียวกินเหนียว
เอ้ยอย่าหันพุ่นพุ่นเขาจะมาให้เราย้ำมาพี่
ขยับดีๆเด้ตกเตียงเด้จ้ะ
ย้ำมาสอง
อืมเพิ่นก็สิตูดๆเพิ่นก็สิตูดๆแบบนี้จ้ะเด้อพี่น้องเพิ่นนอนแบบนี้
เอาอันสุดแล้วนี่ได้จังสิถึงหมอนเด้อ แม่จ๋าพอดีหมอนมันสิว่าสูงโพดเหรอฮะ
เอาอันเดียวแม่เอาอันเดียว
มันกดหมอนไม้มันสูง
จ้ะมันอันใหม่มัน
นี่ซ้ำนี่พอดีเลย
อืมพ่อ
มันแข็งอะนะจ้ะหมอนใหม่
อืม
หาหาแนวข้ามกล้วยหมองไม่ได้
เออ
มันมา
เอาเอาอย่ามาอย่ามาเดี๋ยวสิเฮ็ด
มันมาจ่อข่อย
<laughs> โอ้เพิ่นก็สิคอยตอดแบบนี้จ้ะ
เอาเอามาโอ้ลำบากแล้วนางเลยเอาอีกจังหน่อย
เออธรรมดาแหละแม่
ถ้าเป็นนั้นสิไปรับจ้างอยู่
ทำไมย้อนเนี่ย
อยู่ผู้เดียวตายเท่านั้น
<laughs> เออบ่มีผู้ใดถิ่มไว้ดอกพ่อเบิ่งกันนี่แหละจ้ะ
อุ้ยเยอะ
เออเออนี่เวลานอนก็นอนแบบนี้พี่น้องเอ้ยเออ
พอดีวะนั่น
ขานี่ยกบ่ได้เลยแม่นบ่แม่
บ่
เออ มันบ่มีแรงบ่หรือจั่งใดบ่พ่อขานี่
บ่มีกำลังเลย
มันบ่มีกำลังเลย
บ่
ก็ยังฉีดยาละ
อ๋อ
เนี่ย
ยาลง
พ่อพ่อเวลาหนูจับจั่งซี้พ่อเจ็บบ่
บ่
บ่บ่เจ็บใส
อ๋อแสดงว่าขานี่มัน
มันแข็งซื่อ
มันใช้งานบ่ได้เนาะ
เอ็นเอ็นมันใส่เอ็นนี่มันอ่อนแล้วนี่
อืมๆเด้อแม่ๆสิขนาดหนูจับจั่งซี้แรงๆพ่อก็บ่เจ็บแม่นบ่พ่อ
บ่
อ๋อแสดงว่าขาเพิ่นนี่เขาว่าภาษาชาวบ้านเราว่าขามันใช้งานบ่ได้เนาะแม่เนาะบ่มีความรู้สึก
คนบีบก็บ่เจ็บ อืมมันเป็นเอ็นอ่อนไปเลยนี่
เออจ้ะ
ว่าแข็งก็แม่นว่าอ่อนก็แม่น
ว้ามันแข็งเลยเด้แม่ๆ เอฟ ซี แข็งเลยอะ
แข็งแต่ว่าแฮ่งบ่เจ็บ
แข็งเลย เจ็บบ่พ่อเจ็บบ่
แต่ว่าเอ็นตายซะไปหม้องสิ
บ่
อ๋อจ้ะนี่แข็งแบบ
มันแข็งมันก็
แข็งอัน
มันเชงมันเตะตายไปเลย
คล้ายๆอัน
แต่ว่าทกบ่ได้จังซี่แม่นะ
คล้ายๆเอ็นมันอันมันตึงคักเนาะแม่เนาะ
แม่น
ยาลงแล้ว
อืมจ้ะๆ
แต่วัคซีนลงแล้ว
อืม
ยามันลงขาเอาเพิ่นว่าน่ะยาลงขา
คือสามารถนั่งได้แต่ว่าต้องยกแข้งยกขาต้องให้คนอื่นยกเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เออ
ของเฮ็ดบ่ได้
จ้ะ
ยายไพไปรับจ้างบ่ได้แล้ว
เป็นจั่งซั้นล่ะ เอฟซีเอ้ย
อืม
เอฟ ซี เอ้ยเป็นจั่งซี้ล่ะลำบากคือหยังยายไพก็ได้
ไปไสก็บ่ได้เนาะแม่
ไปไสก็บ่ได้เพิ่นไปหยังก็บ่ได้
อืม แต่ก่อนยังว่าไปเฮ็ดงานได้เนาะแม่เนาะ
แม่น
เดี๋ยวนี้ทีมบ่ได้
แฟนพี่น้อง
ให้แล้ว
เอ้าเห็นพี่น้องเพิ่นให้บัดนี้
เพิ่นว่าพี่น้องบ่ถามเพิ่น
อืม บ่เออเพิ่นมาธุระบ่พ่อ
หลานสาว ไปทำงานมาแต่มาเพิ่นบ่ได้ยิน
อืม เพิ่นบ่ได้ยิน
จั่งซี้แหล้วให้เห็นบ่
อืมเด้อพี่น้อง
คันเขาบ่ถามเจ้าของก็ให้
ถ้ามาเห็นพี่น้องย่างผ่านแล้วให้โลดติแม่
เออว่าพี่น้องทาใหญ่
อืม
ยามเพิ่นก็สิว่ายามกูเป็นเขาบ่เบิ่งซั่นตั่ว
บ่แม่นดอกบางทีเขาเจ้าก็อาจสิเฮ็ดงานมาเมื่อยๆแบบนี้บางทีเขาบ่ได้ยิน
บ่ได้ยินอืม เขาบ่ได้ยินซื่อๆดอก
อย่าคิดหลายแม่พ่อเราก็อยู่กับครอบครัวเรานี่แหละ
อืมเพิ่นก็สิว่ามีแต่เมียเบิ่งซั่นตั่ว
อืมเบิ่งเราก็อาศัยเบิ่งลูกเบิ่งเมียเรานี่แหละเนาะแม่เนาะ
อืมอาศัยบุญบารมีเมียนี่ล่ะ
อืมแม่น จั่งใดคนในครอบครัวเรานี่แหละ
เออ
ต้องช่วยกันเนาะแม่เนาะ
อืมเพิ่นว่าอยากจนบ่
คลิปนี้จะเป็นเลขลาวเด้อค่ะเด้อแม่น้องดามาตามแม่ไพตำลาววันที่สิบห้า
จ้า
ธันวาคมหกแปดวันวันวันจันทร์แม่แม่ ฝันไป
วันจันทร์ก็ยังฝันเมื่อคืนนี้
จ้า
ฝันเมื่อคืนฝันว่าใหญ่มามาแล้วเพิ่นว่าเพิ่นไปซื้อเลขซื้อเลขแล้วสิเอามาให้น้องเบิ่งมายามน้องนำว่าบ่มาจักเที่ยมาแล้วก็น้องก็เลยว่าตัวใดเอื้อยเพิ่นก็เลยว่านี่ล่ะเลขมันเลขตองคันมันออกเลขตองนี่เอื้อยสิมาดูกว่าเก่าว่าจั่งซี้ล่ะนาง
อืมจ้า
คันออกเลขตองคู่นี่เอื้อยสิมาดูกว่าเก่ามาเร็วจ้อยว่าซั่นว่าออกมื้อนี้มื้อแลงเอื้อยก็สิมาว่าจั่งซี้เพิ่นเว้าเดะนี่
อืม อันนี้ความฝันเนาะแม่เนาะ
อันนี้ความฝันของแม่ของแม่เดะนี่บัดนี้เพิ่นเลยว่าเอื้อยสิกลับเด้อล่ะว่าซั่นว่าคันมันออกเลขคู่นั่น
จ้า จ้า
เอื้อยสิมาอีกเอื้อยสิมาเร็วกว่าเก่า
อืม
ว่าจั่งซี้
จ้า
คำเพิ่นเว้าเด้
จ้า
คำฝันซื่อๆเด้นาง
อืม
ก็คิ้วบ่คิ้วก็อย่าว่าแม่เด้อคือของผีแม่นบ่
แม่นจ้ะเพราะว่าเราฝันจะได้เราก็เล่าสู่ฟังเนาะจ้ะเนาะ
เออแม่สิเล่าให้ลูกฟังจั่งซี้ล่ะ
อืม จ้า
บัดสิออกไปก็เลยว่า อันหาเก็ดเป็นไทยเด้อล่ะ
อื
ตัวเดียว
ม
แม่ว่าสิบ่บอกกันหมอรวยดอกอันอันตัวนี้แม่ได้อยากสอนอันเพิ่นไม่ให้ความฝันนี่แม่แม่เลยเว้าไปต่อเลยแม่แม่ว่าสิรอไว้ถ้าเอาครูมันซะก่อนเพิ่นว่าสิให้อีกอยู่
จ้า อืมอืม จ้า
เพิ่นว่ามื้อมื้อเลขไทยออกเพิ่นสิเอามาให้
จะจะสิมาย้ำอีกทีหนึ่งอืม
เออสิมาย้ำอีกเลยว่าถ้าถ้าบอกเที่ยเดียวแม่เพิ่นมาสอนความฝันมันก็เลยเว้าออกปากไปตัวนี้
อืม
เขาเจ้าก็เลยจับจุดเอาตัวนี้ไปนำนะ
จ้าก็บ่เป็นหยังแม่มื้อนี้อาจจะมาทางไทยทางลาวก็ได้
เออ นั่นล่ะมันเป็นจั่งซั้นล่ะอันความแม่ฝันนั่น
อืม บ่ จ้าบ่ต้องแพงดอกแม่เอามาให้เพิ่นไปโลดจ้ะ
ว่ามันได้ออกบ่แพงเลยแต่ว่ามันได้ออกปากไปแล้วเพราะว่าอยากได้มาเป็นคู่กันอีกจั่งซี้เพิ่นได้มาให้จั่งซี้แหม
จ้า จ้า อืม
ไม่ต้องสิพ่อครูมันตัวเดียวโคโลโพดนะ
เออ
ก็หมายแม่ว่านั่นน่ะ
นี่เด้อค่ะ เออคือ
มันถึงออกปากไปสอนนั่นความฝันนี่ล่ะมันได้ไปจังซี่ไหม
จ้ะอ่าก็บ่เป็นหยังแม่บางทีเพิ่นอาจสิซื้อในในเฮาก็ได้
เออ
อาจจะเจ็ดอาจจะเป็นตัวนี้เนาะแม่เนาะที่เลขแม่เพิ่นบอกแม่
ถ้าเทียบ ถ้าเทียบไปให้มาเป็นครูอีกนะแม่คิดว่าเด้นี่
จ้ะ อ๋อ
ปากมันถึงไปแล้วนะนะ
บ่แม่นภูมิเจ้าที่ต้นมะขามแม่นบ่แม่
บ่ใหญ่ใหญ่ผู้ตายแต่โดนๆพุ่น
อืม เป็นพี่สาวที่เสียชีวิตไปโดนโดนแล้ว เพิ่นมาเขียนให้บ่แม่เจ็ดเจ็ดสี่สี่เนี่ย
แม่น แม่นเพิ่นมาเขียนให้เพิ่นซื้อมาแล้วเพิ่นซื้อมาเพิ่นแล้วมาให้เบิ่ง
อ๋อ จ้ะ
มายามน้องนำมาไว้มาจักเที่ยโดนคักแล้วหลายปีแล้ว
จ้ะ เออเพิ่น
ว่าแต่มานี่เด้นี่
เพิ่นบอกว่าเจ็ดเจ็ดสี่สี่ห้าห้าสี่ศูนย์นี่ เพิ่นซื้อเลขมาแล้ว
แม่น
แล้วเอามาให้แม่เบิ่ง
แม่น
ทำนองว่าอยากมาอ้างน้องว่านี่เด้อข่อยซื้อเลขเด้อน้องแบบนี้เนาะ
นี่นี่ล่ะเลขเอื้อยเอามา
จ้ะ
เอื้อยไปซื้อมาแล้วนี่ซื้อนำเพิ่นมาแล้วเพิ่นว่านี่เอามาให้น้องเบิ่ง
อืม จ้ะ
มายามน้องนำว่าจั่งซี้ล่ะเลขมันตอง
จ้ะ
คันออกเลขตองนี่เอื้อยสิมาดูกว่าเก่าเพิ่นว่าจั่งซี้
อื มจ้ะจ้ะ
จักว่าน้องอยู่นี่แล้วเพิ่นว่าจั่งซี้น่ะ
อ๋อ
ไม่ตายหลายปีแล้วเดะ
จ้ะ
หกเจ็ดปีแล้ว
อ๋อแต่บัดสิไปผัดมาบอกว่าหาเจ็ดเลขไทยเด้อแม่นบ่แม่
อืมบัดสิไปแล้วว่าหาเก็บเลขไทยแล้วล่ะว่าจั่งซี้ล่ะหันหลังไปเลย
โอ้ย จ้ะ
อืมก็ว่าจั่งซี้ล่ะก็เลยว่าสิบ่บอกก็ก็สอนคำนี้ล่ะมันก็เลยไป
มันก็เลยไปเลย
เอ้มันก็เลยไปหาหาเก็บนะผู้ผู้เอาก็เลยเอาน่ะนะมันหมายถึงว่า
จ้ะ จ้ะอ่าบ่เป็นหยังแม่บ่เป็นหยัง
กับสอนว่าเลี้ยงเอ้บอกนั่นล่ะ
จ้ะ
ว่าใหญ่มานี่ล่ะมันก็เลยไปจั่งซี้
จ้ะ อ้าวสสรุปพี่น้องสรุปเลขแม่ไพคลิปนี้จะเป็นลาวเด้อค่ะเด้อวันจันทร์วันที่สิบห้าธันวาคมหกแปดเลขนี่บ่แม่นเลขภูมิเจ้าที่ต้นมะขามเด้อค่ะเด้อเป็นเลขพี่สาวเพิ่นที่เสียชีวิตไปแล้ว มาเพิ่นเอาโพยเพิ่นเอาโพยเลขแม่เนาะเขียนเจ็ดเจ็ดสี่สี่ห้าห้าสี่ศูนย์เพิ่นเลยเอามาให้น้องเบิ่งว่าพี่ซื้อตัวนี้เด้อ
อืม
ถ้าออกเลขต้องสิมาหาอีกแม่นบ่แม่
แม่น
อืมและก่อนสิไปก็เลยบอกแม่ว่าหาเจ็ดเลขไทยเด้อ
เออหาเก็บเลขไทยแล้วล่ะว่าซั่นว่า
ถือบ่ค่ะ เออหนูขอใจถือกันบ่จ๊ะ
แม่น
ป้าเด้อพี่น้องได้ทั้งไทยทั้งลาวคลิปนี้เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่ห้าห้าสี่ศูนย์แม่มักตัวใดแห้งที่สุดในนี้
แม่ก็มักเบิดซุโตนั่นล่ะมักหาเก็ดหมู่นั่นล่ะเลขไทย
อืมเนาะให้ให้น้ำหนักสำคัญเท่าไหร่เนาะ
แม่นน้ำหนักส่ำกัน
ค่ะสิตัดตัวใดตัวหนึ่งไปก็
เพราะว่าเพิ่นเอามาให้จั่งซี้แล้วมันก็หนักส่ำกันนั่นล่ะนาง
จ้ะอืมพี่น้อง
เพราะว่าเพิ่นก็ซื้อแหมเพิ่นว่าเพิ่นซื้อแหม
มา อืมจ้ะพี่สาวซื้อเลขไว้เจ็ดเจ็ดสี่สี่ห้าห้าสี่ศูนย์บัตรสิไปเพิ่นบอกว่าห้าเจ็ดเลขไทยเด้อบ่แน่พี่น้องเจ็ดเจ็ดสี่สี่ห้าห้าสี่ศูนย์อาจจะเป็นเลขลาวเนาะแม่เนาะ
แม่น
ห้าเจ็ดอาจจะเป็นเลขไทยเด้อพี่น้องเด้ออ้าวขอบคุณแม่ไพหลายๆที่ให้แนวทาง
จ้ะ
ขอให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับแม่ไพเด้อ
จ้ะ ก็บ่หลายคู่ดอกก็ให้ตองจั่งซั้นล่ะ
จ้ะจะได้มีเงิน
แม่ให้เมียขึ้นแม่เลยมาเขียนไว้อย่าลืมเพราะว่ามาคิดแม่บ่ดี
อืมอย่าลืม จ้ะเดี๋ยวมาเห็นพอสมานเพิ่นกำลังสินอนเอากันนอนพี่น้องเอ้ย
อืมเอากันนอนก็สิเก็บของเมี้ยนให้เพิ่น
อืม จ้ะ เพิ่นก็กินข้าวแซ่บอยู่บ่แม่
แซ่บแต่ว่าเพิ่นยามกับแลงเพิ่นบ่กิน
เวลาเพิ่นขับถ่ายก็คือขับถ่ายปกติบ่จ๊ะ
ปกติ
อืมว่ายังไงว่าร่างกายดีทุกอย่าง
ดีหมอตรวจเบิ่งแล้ว
ยกเว้นแต่ขา
เป็นแต่ขานี่
อืม
บ่มีโรคมีภัยหยังเลยหมอตรวจมาให้ก็ได้
จ้ะ คือตับไตไส้พุงนี่ดีแม่นบ่แม่
ดีเบิดความดันก็บ่มี
อืม จ้ะ คือเสียแต่ขาเนาะว่าง่ายๆซะว่า
เสียแต่ขา
ทุกอย่างร่างกายนี่
อืมมันยากนำมันขายางนี่ล่ะ
อืมขาย่างบ่ได้เนาะ
อืม
อ่ะก็บ่เป็นแม่งแม่สู้ต่อไป
ว่าจั่งว่า
ให้เลขเข้าเด้อแม่เด้อ
จ้าสา
จะได้มีเงิน
จ้า
อย่างน้อยก็เก็บหาเก็บซิบไว้ให้เวลาอั่นไปหาหมอหาหยังเนาะบ่ได้ค่ารถค่าลา
แม่น แม่น แม่น
ได้ที่ให้แนวทาง
ไปก็ได้เสียเงินเสียคำนั่นล่ะ
อ่าขอ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับแม่ไพเด้อค่ะเด้อ
คือเห็นนั่นล่ะ เอฟ ซี เอ้ย
อืม
ยากส่ำใด
จ้ะอุ้ยแต่ เอฟ ซี เพิ่นก็มีแต่คนดีมีน้ำใจแม่
อืมแต่คนดีเบิดนั่นล่ะ
ถึกน้อยถึกหลายเพิ่นก็ให้
แม่น
ขอให้เลขเข้านะแม่ว่ายังไงเนาะเอฟ
จ้าจ้า
ซี สุดเพิ่นก็อีต้นแม่จ้ะ
จ้าถ่ายไปจั่งซี้เพิ่นเห็นบ่นาง
เห็นแม่เขาเอาลงไปเห็นทั่วโลกแหละผู้ใดเข้ามาเบิ่งเห็นเบิดแหละแม่
ติ ติเห็นตอน
เมืองลงเมืองนอกก็ยังก็เห็นเบิดเลยจ้ะ
เห็น ตอนมันหมอมาไหม
เห็น
ติ
พอดีแม่ของดามาถ่ายพี่น้องหมอเลยมาตามหลังอันมันเป็นโครงการเนาะแม่เนาะ
แม่น
โครงการมันก็จะมาสอยคนติดเตียงแม่จ้ะ
ผู้ป่วยติดเตียงคนยากจน
อืมผู้ป่วยติดเตียงเพิ่นก็เอานั่นเอานี่มาให้อันยังขาดแคลนเพิ่นก็ขนมาให้นะแม่เนาะ
จ้า
อ้าวจังไดก็ขอให้เลขเข้าเด้อแม่เด้อ
จ้าสา